สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามีโครงการดีๆ ที่น่าลงทุนมานำเสนอครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างพื้นที่เกือบ1ไร่ที่ตลาดฉัตรศิลาถนนคนเดินหัวหิน และนี่เป็นโอกาสดีๆที่เหมาะกับการลงทุนเป็นอย่างยิ่งครับ ขายเหมายกแปลงที่ตารางวาละ 270,000 บาทเท่านั้นนะครับ รวมๆแล้วก็จะประมาณ 97 ล้านบาทครับ ที่ดินมีหน้ากว้าง 21 เมตร ลึก 68.5 เมตร สามารถก่อสร้างเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ทำตลาดใหม่และอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราไปดูสภาพตลาดฉัตรศิลาในปัจจุบันกันเลยครับ ภายในตลาดจะถูกแบ่งเป็นล็อกๆสำหรับปล่อยเช่า ให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาใช้พื้นที่ขายของกันครับ ซึ่งก่อนวิกฤตโควิด -19 รายรับสำหรับค่าเช่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาทต่อเดือน ที่นี่หลายๆ คนคงเคยมาเที่ยวกันนะครับ ถือว่าเป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงมากๆในหัวหินเลย ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแฮนด์เมด ผลงานศิลปะและของฝากจากหัวหินครับ ด้านหน้าตลาดก็จะติดกับถนนเดชานุชิตที่เป็นตลาดโต้รุ่งของหัวหิน ซึ่งเปิดขายของกันทุกวันในช่วงค่ำครับ แล้วก็เชื่อมกับถนนเพชรเกษมที่ผ่านตัวเมืองหัวหินเลยครับ ตอนนี้หัวหินก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากเกิดวิกฤตโควิด -19 โดยหัวหินก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกตั้งใจจะมาเยือนสักครั้ง อีกทั้งยังมีนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพ ถ้าหากนักลงทุนท่านใดสนใจลงทุน หรือมีคำถามเพิ่มเติม โปรดติดต่อพวกเราได้ที่เบอร์ 0943471583 หรือ Line @935paxup วันนี้พวกเราทีมงาน Sukhumvit Expert Property ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ